ผู้ใดบริกรรมพุทธมนต์คาถานี้ จะเป็นเกราะเพชรปกป้องสิ่งชั่วร้ายต่างๆบรรดามี มิสามารถเข้ามารังควานกายใจ ตลอดทั้งที่อยู่อาศัยได้ บทพระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อายันตุโพนโต อิทะทานะ สีละเนกขัมมะ ปัญญาสหวิริยะขันติ สัจจาทิฏฐานะ สะเมตุเปกขา ยุทธายะโว คันหาถะ อาวุธานีติ